แม่แก้วพาดูที่ดินติดทะเล เนรมิตเป็นสวนผักสุดกว้าง นับวันรอเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เรียกว่าหลงรักในการเป็นชาวไร่ชาวสวนอย่างจริงจัง สำหรับแม่แก้วสุดารัตน์ คุณแม่ของซุปตาหนุ่มอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ถ้าหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะมักหยิบจอบหยิบเสียมไปปลูกผักผลไม้ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆที่เต็มอิ่มไปด้วยความสุขสุดๆ ล่าสุดแม่แก้วนั้นก็ได้เผยคลิปและภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นที่ดินติดริมทะเล ที่อยู่บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถูกเนรมิตให้เป็นสวนผักผลไม้ โดยมีพื้นที่กว้างขวางสุดลูกหูลูกตา พร้อมเขียนแคปชั่นและแท็กตรงไปถึงลูกชายว่า อีกหนึ่งผลผลิตติดทะเล ฟักทองกระแตงโม รอออกลูกสามเดือนได้เก็บ งานนี้แฟนๆ ก็ได้เข้ามาปรบมือให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จ สำหรับการตั้งใจทำสวนของครอบครัวนี้ ซึ่งแต่ละคนต่างบอกว่า นับวันรอดูผลผลิตว่าสวยปังและน่าทานขนาดไหน